สวัสดีครับผมมิกนะครับ นี่คือ กระเป๋าอะไรเอ่ย เก่ามากๆเลย ถูกต้องแล้วครับ กระเป๋ากล้องนี่เองครับ เป็นกล้องญี่ปุ่นนะครับ ของของของพ่อกับแม่ผมอายุประมาณเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับ นี่มีไฟด้วย มีอันนี้ไฟแผบนะครับมัน เปิดออกมานี่ มีตัวนี้ด้วยครับเรียกตัวอะไรไม่รู้แล้วก็ที่ถ่าย แล้วก็มีไฟอีก ไฟเยอะแยะไปไหน นี่นะครับ นี่เราก็ปิดไว้ อืม นี่นะครับ กล้องตัวนี้เป็นกล้องอายุเจ็ดสิบปีแล้วเกือบแปดสิบแล้วแหละ ขออนุญาตขอเปิดเปิดข้างในให้ดู นี่คือข้างในครับ เนี่ยใส่ฟิล์มเนี่ยใส่กุญเนี้ย สามารถถ่ายรูปได้เลย ปิดนะครับ แล้วก็กดกดล็อก อ่า แล้วก็ นี่คนนี้ นะครับ ดึงมันออกมาเนี่ยครับดึงออกมา นี่ใส่ถ่าน เดี๋ยวจะใส่ถ่านให้อันนี้สามารถใช้นานได้จริง เจ็ดสิบปียังใช้นานได้ ใส่ถ่านแล้วก็ใส่ ฟิล์มข้างในก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ถ่านให้ดูครับว่าผมไม่มีฟิล์มนะ ใส่ถ่านให้ดูเฉยๆ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว ก็มาใส่กัน เออ สักครู่สักครู่ ขออภัยฐานอ่อน <laughs> นี่ดูดูดู อื้อหือแสบตา ดูดูดู ดู มีไฟด้วย เห็นไหมใช้ได้เห็นไหม ลองฟังลองฟัง นี่ไฟแวบไฟแวบ นี่จะมีไฟด้วยเห็นไหม นี่ไฟสว่าง นี่รอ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 แล้วเราก็รอถ่ายดูนี่ ผมจะถ่ายที่มืดๆ เป็นไง เป็นไง เจ็ดสิบปียังใช้ได้เป็นไง ดู กล้องตัวนี้กล้องญี่ปุ่น ให้ดูอีกรอบหนึ่งให้ดูอีกรอบหนึ่ง หืมแสบตาเหมือนฟ้าแวบ เป็นไง อยากได้กันแล้วสิหาไม่ได้แล้วนะ หาได้ก็แพงนะครับ น้ำหนักก็โอ ก็โอเคนะ น้ำหนัก ไม่ก่อนไม่ใส่ถ่านอะ ไม่โอเค แต่ก่อนใส่ถ่านนี่ ก็หนักพอสมควร มันมีมันมีที่แขวนกล้องด้วย นี่ไงที่แขวนกล้อง ปิด แล้วก็ล็อก เปิดเปิดมาก็จะมีเสียงกิ๊ก นี่ แล้วแล้วเราก็รอไฟไฟตรงนี้ ตอนนี้ไฟดับอยู่ใช่ไหม จะทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆ โอเค แล้วก็ นี่โอเค ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กล้องตัวนี้ไม่มีขายที่ไหนแล้วนะ ผมจะเก็บมันไว้ แต่ก่อนที่ผมจะเก็บผมจะเอาถ่านออก กดไลค์ด้วยนะ นี่คือกระเป๋าของมัน มันมาพร้อมกระเป๋า บ๊ายบาย รักทุกคนนะ